และพามาชมบ้านเดี่ยวที่จังหวัดนครปฐมค่ะ กับโครงการ โกลเด้นท์ แซน ค่ะ กับบ้านเลขที่ สองห้าทับหนึ่งสอง ค่ะ ขนาดเนื้อที่ ห้าสิบสี่ ตารางวา เป็นรูปแบบบ้านเดี่ยวค่ะสำหรับภายในบ้านจะเป็นแบบไหนตามนัดเข้าไปชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับ อี พี นี้ค่ะนัดพามาชมบ้านเดี่ยวที่จังหวัดนครปฐมค่ะ กับโครงการ โกลเด้นท์ แซน ค่ะสำหรับโครงการนี้ค่ะ สวยหรูน่าอยู่เงียบสงบมากๆเลยค่ะ สถานที่ใกล้เคียงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมเทสโก้โลตัสและแมคโครนครปฐมค่ะสำหรับภายในบ้านจะเป็นแบบไหนตามนัดเข้าไปชมได้เลยค่ะ ตอนนี้เดินเข้ามาภายในบ้านแล้วค่ะ กับบ้านเลขที่ สองห้าทับหนึ่งสอง ค่ะ ขนาดเนื้อที่ ห้าสิบสี่ ตารางวา เป็นรูปแบบบ้านเดี่ยวค่ะ รอบบ้านนะคะ ก็มีพื้นที่ค่ะ สามารถปลูกสวนหรือว่าพื้นที่ทำกิจกรรมภายในครอบครัวได้ค่ะ บริเวณหน้าบ้านสามารถจอดรถได้ สอง คันค่ะ และเดินเข้ามาภายในตัวบ้านที่นัดยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกค่ะ ที่มีทั้งประตูแล้วก็หน้าต่างกระจกค่ะ คอยรับลมและก็แสงธรรมชาติตลอดทั้งวันให้บ้านดูโปร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะและสำหรับชั้นหนึ่งค่ะ มีหนึ่งห้องน้ำที่มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครัน แยกโซนเปียกโซนแห้ง นอกจากนี้แล้วค่ะยังมีพื้นที่ค่ะ วางของเก็บของได้แบบสบายๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ห้องครัวเลยค่ะ เดินเข้ามาในห้องครัวค่ะ จะมีการ built-in ค่ะ กับเคาน์เตอร์ครัวแล้วก็ซิงค์ล้างจานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างบานใหญ่เลยค่ะ ที่ทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกด้วยค่ะ และสำหรับด้านหลังของนัดนะคะ ก็ยังเป็นครัวนอกนั่นเอง หรือว่าทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้ค่ะ เดินขึ้นมาชั้นสองค่ะ ระหว่างทางเดินนะคะ ก็มีช่องรับแสงค่ะ ให้เข้าสู่ตัวบ้านให้ดูโปร่งมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ค่ะ ใต้บันไดนะคะ ยังมีพื้นที่เก็บของได้ด้วยค่ะ และที่นัดยืนอยู่ตรงนี้ก็สามารถเก็บของได้นะคะ มีพื้นที่เหลือๆเลยค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นสองห้องนอนค่ะ ที่มีขนาดใกล้เคียงกันเลยค่ะ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของตัวบ้านนะคะ รวมถึงค่ะยังมีหน้าต่างค่ะ ที่คอยเปิดรับลมแล้วก็แสงธรรมชาติตลอดทั้งวัน ชั้นสองนี้มีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ที่เป็นส่วนกลางมาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครัน แยกโซนเปียกโซนแห้ง เดี๋ยวเข้าไปดูกันต่อที่ห้อง master bedroom ค่ะ เดินเข้ามาในห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้องกว้างเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็มีการ built-in walk-in closet เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับห้องนี้ค่ะ วางเฟอร์นิเจอร์ได้ครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงขนาด king size โต๊ะข้างเตียง โต๊ะทำงานหรือว่าทำมุมอ่านหนังสือก็ได้นะคะ และสำหรับห้องนี้ค่ะ ก็ยังมีห้องน้ำในตัว มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ที่ครบครัน แยกโซนเปียกโซนแห้ง และสามารถค่ะเดินออกไประเบียงนะคะ ที่สามารถเดินมองเห็นวิวหน้าบ้านได้เลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการโกลเด้นแซน โดยเริ่มต้นจากเซ็นทรัลนครปฐม ขับตรงไปยังถนนมาลัยแมนประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนทรงพล ขับตรงไปอีก แปดร้อยห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายไปยังถนนลำพยา ขับตรงไปอีก เก้าร้อย เมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ทางหลวงชนบทนครปฐม หนึ่งศูนย์สี่แปด ขับตรงไปอีก สี่ร้อยห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับตรงไปอีก ห้าร้อยห้าสิบ เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านขวามือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบ้านเดี่ยวหลังนี้หากท่านไหนที่อยากเป็นเจ้าของทักมาสอบถามและพูดคุยเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะหากท่านไหนค่ะที่สนใจค่ะทักเข้ามาได้เลยผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชันค่ะและที่สำคัญค่ะนัดเข้าชมสถานที่จริงได้แบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายคลิกได้เลยผ่านบ้านบ้านแอปพลิเคชันนะคะฝากไว้ด้วยทั้ง สาม ช่องทางค่ะกับ Facebook YouTube TikTok นะคะสำหรับ อี พี นี้หมดเวลาของนัดแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บานี่ช่วยได้
Nine, nine, nine.